อ่ะนะครับ ก็ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการหาสมสมการเส้นสัมผัสนะครับ โดยที่สิ่งที่เราต้องทราบเนี่ย เราจะต้องทราบ สอง ข้อนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ครับผมจะต้องทราบความชันครับ สอง เราก็จะต้องทราบจุดจุดที่มันผ่านนะครับ ตรงกับสมการนี้นะครับ ตรงกับสมการ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m นะครับ แล้วก็คูณ x ลบ x หนึ่ง นั่นเองนะครับ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ mx ลบ x หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ก็เขียนเป็น y หรือเปล่า y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง ขออนุญาตแปลงซ้ำใหม่นะครับ โอเคนะครับผม ดังนั้นครับ เรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็จะถามว่าพี่แล้วมันใช่เรื่องของเอ่อความชันม.ปลายหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของเลขาคณิตวิเคราะห์หรือเปล่า จริงๆก็ใช่ครับ แต่ว่า diff เนี่ยคือความชันใช่ไหมครับ ดังนั้นค่า m ค่านี้นะครับ เราควรจะหาได้เองแล้วนะครับ จากสมการที่โจทย์เขาให้มานะครับ โอเคปะครับ หรือว่าจาก fx นะครับ มันก็คือ f diff x นั่นแหละนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ดังนั้นเรามาลองดูตัวอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ สมมุติเนี่ยเขาบอกว่าให้สมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะครับ ได้แก่ fx มีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสามลบ x แล้วก็บวกสองแบบนี้นะครับ เขาเนี่ยถามหานะครับ สมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งของ fx ที่จุด x เท่ากับหนึ่งครับ ถ้า x เท่ากับหนึ่งแบบนี้ครับ เราจะดำเนินการได้ยังไงครับ หนึ่งครับ เราต้องทราบความชัน ความชันคืออะไรนะครับ ความชันคือ f diff x ก็คือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบด้วยหนึ่งใช่ไหมครับนะ เราทำการหาเองใช่ไหมครับ ก็จะได้ค่านี้ออกมาเนาะ อ่า ก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับ ซึ่งความชันของเราครับ มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ f diff หนึ่งใช่ไหมครับ ที่ x เป็นหนึ่ง ที่ x เป็นหนึ่งก็แทนหนึ่งเข้าไปเนาะ เราก็จะได้นะครับ นั่นก็คือสามคูณกับหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งก็จะมีค่าเป็นสองนั่นเองนะครับผม โอเคเนาะ แล้วก็ส่วนต่อมาครับ เราก็จะต้องทำการหาจุด y เนาะ อันนี้โจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่าที่ x เป็นหนึ่งนะครับ แสดงว่า f หนึ่งของเราหรือว่าค่า y เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ทำการแทนหนึ่งเข้าไปในนี้เลยใช่ไหมครับ ก็จะได้หนึ่งกำลังสามลบหนึ่งแล้วก็บวกด้วยสองใช่ไหมครับ ก็จะได้สอง โอเคครับ สรุปครับ หนึ่งครับ ความชันของเราครับ ความชันของเราเนาะ ความชัน m เนี่ยของเราก็จะมีค่าเป็นสองใช่ไหมครับ สอง ครับ จุดที่ผ่านนะครับ นั่นก็คือ x เป็น หนึ่ง แล้วก็ y เป็น สอง นั่นเองนะครับ x เป็น หนึ่ง y เป็น สอง เราก็จะทราบได้แล้วนะครับว่าอะไรครับ จากสมการเนาะ จาก y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง นะครับ y ลบ y หนึ่ง y หนึ่ง ของเราก็คือเลข สอง ใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ m คือ สอง x แล้วก็ลบ x หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง แบบนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ตอบว่าสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งก็ตอบ y ลบสอง เท่ากับ สอง คูณ x ลบหนึ่ง ได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ดังนั้นก็ไม่น่ายากเนาะ ไม่น่ายากนะครับ พี่เชื่อว่าเราทำได้แน่นอนนะครับผม โอเคปะ ส่วนต่อมาครับ เราจะมาลองดูโจทย์ที่มันยากขึ้นไปกันบ้างนะครับ ได้แก่ข้อที่สองนี้นะครับ โจทย์บอกมาเหมือนกันเลยครับ ก็คือ f(x) มีค่าเท่ากับ cos pi x นะครับ แล้วก็ลบด้วย x ยกกำลังสองแบบนี้นะครับ ที่ ขออนุญาตลองเปลี่ยนเป็นตัว Good Note สักนิดหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็ที่นะครับ ที่ x นะครับ ที่ x เท่ากับ สอง แบบนี้ ถ้าเราจะเริ่มดำเนินการของโจทย์ข้อนี้นะครับ หนึ่ง ครับ เราจะต้องทำการหาความชัน สอง ครับ เราจะต้องทำการหาอะไรครับ หาจุดที่ผ่านใช่ไหมครับ ดังนั้นเราหาความชันก่อนเนาะ หรือว่าหาจุดผ่านก่อนดี หาจุดผ่านก่อนนะครับ มันง่ายสุดก็คือ เอฟ สอง นะครับ ก็แทนเข้าไปเลย ก็จะได้ cos ของ สอง พายเนาะ แล้วก็ลบด้วย สี่ นะครับ สอง พายคือกี่องศาครับ สามร้อยหกสิบ มันก็คือ cos ศูนย์ใช่ไหมครับ มันก็เปรียบเสมือน cos ศูนย์เนาะ ถ้ามันคือ cos ศูนย์เนี่ย แสดงว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือ หนึ่ง cos ศูนย์ได้ หนึ่ง แสดงว่า หนึ่ง ลบ สี่ ก็ได้ลบ สาม จริงปะอ่า นะครับ เราได้แล้วนะครับว่าจุดที่ผ่านนะครับ ได้แก่จุด สอง แล้วก็ลบ สาม ได้มาแล้ว หนึ่ง ข้อมูล ส่วนต่อมาครับ f diff สอง นะครับ เราก็จะต้อง diff ใช่ไหมครับ เริ่มจากการ diff แบบทั่วไปก่อนเนาะ diff อ่ะ อันนี้มันเป็นมุมใช่ไหมครับ มันเป็นมุมใช่ไหม ถ้ามันเป็นมุมแบบนี้นะครับ diff cos จะได้ลบ sin เนาะ ได้ลบ sin นะครับ แล้วก็ pi x แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ diff ไส้ในนะครับ ก็จะได้ pi เนาะ ก็จะได้ pi นะครับ แล้วก็ลบด้วย สอง เอ็กซ์ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ลบด้วย สอง เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราได้ออกมาแบบนี้นะครับ คำถามคือมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ sin นะครับ sin sin pi x ถ้าแทน สอง นะครับ ก็คือลบ sin ศูนย์ ใช่ไหมครับ มันคือลบ sin สามร้อยหกสิบ เนาะ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ sin ศูนย์ อ่ะ คูณพายนะครับ แล้วก็ลบด้วยสี่นะครับ ซึ่งไอ้ sin สามร้อยหกสิบเนี่ย หรือ sin ศูนย์เนี่ย มันจะมีค่าเป็นศูนย์ เราก็รู้ได้เลยเนาะว่ามันจะมีค่าเป็นลบสี่นะครับ ก็คือค่า m ของเรา ดังนั้นครับ เหมือนเดิมครับ ก็จากสูตร y ลบ y หนึ่งครับ มีค่าเท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่งนะครับ y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งก็คือลบสามใช่ไหมครับนะ y ลบลบสามก็จะได้บวกสามเนาะ แล้วก็คูณด้วย m นะครับ m ของเราก็คือลบสี่นะครับ แล้วก็ x ลบสองก็จบแล้วเป็นคำตอบได้เลยนะครับ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก โอเคเนาะโอเคนะครับ โอเคนะ ก็ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ส่วนต่อมาก็จะเป็น เอาเป็นข้อที่สามนะครับ ข้อสามของเราเนี่ย เอาเป็นข้อไหนดีนะครับ เอาเป็นข้อนี้นะครับ fx มีค่าเท่ากับ สอง natural log นะครับ สามลบ x แล้วก็ลบด้วยสี่ root x แล้วก็ลบด้วยห้านะครับ ที่จุด x เป็นสี่ ที่ x เป็นสี่ ที่ x เป็นสี่ครับ ถ้า x เป็นสี่เนี่ย แสดงว่าอันนี้ ln หนึ่งเนาะ หรือว่า natural log หนึ่งก็จะได้ศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบแปดเนาะ ศูนย์ลบแปด แล้วก็ลบห้า ใช่ไหมครับ ศูนย์ลบแปดลบห้านะครับ มันก็จะได้ลบสิบสามนะครับ แสดงว่าจุดผ่านนะครับ อันนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ มันก็คือ มันก็คือสี่ใช่ไหมครับ x เป็นสี่ แล้วก็ลบสิบสามนะครับผม เราได้จุดผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนต่อมาก็คืออะไรครับ ก็คือ f diff สี่นะครับ เราอยากจะหา f diff สี่เนาะ ดังนั้นครับ อยากจะหา f diff สี่เนี่ย ก็ diff เลยนะครับ diff สอง natural log นะครับ diff natural log จะได้หนึ่งส่วน x ใช่ไหมครับนะ ก็จะได้อ่ะสองนี้ดึงออกมาได้ใช่ไหมครับ ก็หนึ่งส่วนด้วยสามลบ x นะครับ สามลบ x แล้วก็อย่าลืม diff ไส้ด้วยนะครับ ได้ลบหนึ่งเนาะ แล้วก็ diff ของสี่หารด้วยสอง root x แบบนี้นะครับ เราก็จะแทนสี่เข้าไปเนาะ ถ้าเราแทนสี่เข้าไปครับ มันก็จะได้อะไรครับ อันนี้ได้หนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ได้ลบหนึ่งก็จะได้สองป่ะ สองลบหนึ่งได้อะไรครับ สองลบหนึ่งได้หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ความชันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ความชันของเราก็คือสองนั่นเอง ดังนั้นไอ้ y ลบ y หนึ่งนะครับ เท่ากับ mx ลบ x หนึ่งเนี่ย จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งของเราครับ ก็คือจุดค่า y ใช่ไหมครับ ก็คือ y ลบลบสิบสามก็กลายเป็นบวกสิบสามนะครับ แล้วก็ m ของเราเนาะ m ของเราคืออะไรครับ m ของเราก็คือหนึ่งนะครับ แล้วก็ x ลบ x หนึ่งนะครับ ก็คือ x ลบสี่นั่นเองนะครับนะ ก็ตอบได้เลยนะครับ อันนี้คือสมการเส้นสัมผัส โอเคปะนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเราจะต้อง diff ได้ ถ้าเรา diff ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเรา diff ไม่ได้ก็จบนะครับ ถ้าเรา diff ไม่ได้ก็จบ ดังนั้นก็ความยากก็จะมีอยู่แค่นี้แหละนะครับ ก็จะไม่ได้ยากเลย โอเคปะ